จังหวัดยะลาเยียวยาครอบครัวประชาชนในพื้นที่อำเภอกาบัง จากเหตุช้างป่าทำลายทรัพย์สินทางการเกษตร และทำร้ายจนเสียชีวิต นายมูฮัมหมัด ศานติภิมุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา พร้อมด้วยนายวีรวัฒน์ ศิริกุลพิพัฒน์ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยะลา ลงพื้นที่อำเภอกาบัง เพื่อมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาแก่ครอบครัวของผู้ที่ถูกช้างป่าทำลายทรัพย์สินทางการเกษตร และทำร้ายจนเสียชีวิต คือนายมูฮัมหมัดซาอุดี จะปะกียา เมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมา เหตุเกิดที่เทือกเขากูปีกีจอ หมู่ที่ 8 ตำบลกาบัง อำเภอกาบัง จังหวัดยะลา ทั้งนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา ได้มอบเงินเยียวยาจากกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรี โดยอนุมัติเงินทุนเลี้ยงชีพแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตจำนวน 50,000 บาท ซึ่งก่อนหน้านั้นส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ช่วยเหลือ โดยองค์การบริหารส่วนตำบลกาบัง มอบเงินค่าจัดการทำศพ 29,700 บาท และสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 6 ปัตตานี มอบเงินช่วยเหลือไปแล้วจำนวน 10,000 บาท ขอบคุณภาพข่าวจากทีมข่าว NBT ยะลาครับ